วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สอนโดยคุณ Kru Jiraporn โอภาสภานุเมธ หน่วยงานบ้าน เรื่องการจัดกระเป๋านักเรียน ตัวชี้วัด ง 1.1 ป 4/1 อธิบายเหตุผลในการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย ง 1.1 ป 4/2 ทำงานบรรลุเป้าหมายที่วางไว้อย่างเป็นขั้นตอนด้วยความขยัน อดทน รับผิดชอบ และซื่อสัตย์ ง 1.1 ป 4/3 ปฏิบัติอย่างมีมารยาทในการทำงาน ง 1.1 ป 4/4 ใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า
การจัดกระเป๋านักเรียน กระเป๋านักเรียนเป็นของใช้สำหรับใส่อุปกรณ์การเรียน เช่น สมุด หนังสือ ดินสอ ปากกา ยางลบ ไม้บรรทัด ซึ่งนักเรียนต้องนำไปโรงเรียน และนำกลับมาบ้านทุกวัน ถ้าจัดสมุดหนังสือตามตารางเรียน และแยกประเภทจัดเก็บให้ดี กระเป๋าจะไม่หนักมาก หยิบใช้อุปกรณ์การเรียนได้สะดวก และอุปกรณ์การเรียนไม่สูญหายนะครับ การจัดกระเป๋านักเรียนควรมีกระบวนการทำงานดังนี้ 1. วางแผนการทำงาน 1. กำหนดเป้าหมายในการจัดกระเป๋านักเรียน เพื่อให้กระเป๋านักเรียนไม่หนักมากเกินไป เพื่อให้มีสมุดหนังสือและอุปกรณ์การเรียนครบตามตารางเรียนในแต่ละวัน เพื่อให้หยิบใช้และเก็บได้ง่าย เพื่อป้องกันการสูญหาย 2. กำหนดวิธีการจัดเก็บกระเป๋านักเรียนโดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ดูตารางเรียนประจำวัน 2. เตรียมหนังสือและสมุดตามตารางเรียน 3. แยกประเภทหนังสือ สมุด และอุปกรณ์การเรียน 4. จัดเก็บหนังสือ สมุด และอุปกรณ์การเรียนลงในกระเป๋าอย่างละช่อง 2. ปฏิบัติงานตามแผน จัดกระเป๋านักเรียนตามแผนที่วางไว้ 3. ประเมินผลการทำงาน ตรวจดูผลงานว่าเสร็จตรงตามเป้าหมายหรือไม่ มีข้อบกพร่องอย่างไร จะได้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับ
เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการการจัดกระเป๋ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเรียนการทำความสะอาดกระเป๋านักเรียนกันบ้างนะคะ กระเป๋านักเรียนเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่หนังสือเรียนและเครื่องเขียนต่างๆ เราจึงควรดูแลรักษากระเป๋านักเรียนให้สะอาด มีสภาพที่ดี และใช้ได้นานนะคะ มาดูหลักการทำความสะอาดกระเป๋ากันบ้างนะคะ หลักการทำความสะอาดกระเป๋าข้อที่ 1 ก็คือสำรวจกระเป๋านักเรียนว่าทำมาจากวัสดุชนิดใดเช่นผ้าหรือหนังนะคะ กระเป๋านักเรียนของโรงเรียนเราจะเป็นกระเป๋าผ้าส่วนใหญ่นะคะ ข้อที่ 2 นำสิ่งของทุกอย่างออกจากกระเป๋าก่อนที่จะไปทำความสะอาดนะคะ ข้อที่ 3 ทำความสะอาดให้เหมาะกับวัสดุของกระเป๋าของนักเรียนนะคะ เช่น กระเป๋าผ้าใช้วิธีการซัก กระเป๋าหนังใช้วิธีการเช็ดนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ ตรวจสอบความสะอาดของกระเป๋านักเรียนนะคะ ค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการทำความสะอาดกระเป๋าที่ทำจากผ้านะคะ ครูจิจะยกตัวอย่างจากผ้านะคะ ข้อที่ 1 นำสิ่งของทุกอย่างออกจากกระเป๋านักเรียนก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 เด็กๆจะต้องทำยังไงนะคะ ช่วยกันคิดหน่อย ช่วยกันคิดว่าตรงกับคุณครูหรือเปล่า ข้อที่ 2 ก็คือ นำกระเป๋าไปแช่น้ำสะอาด 10 นาทีนะคะ แล้วนำไปแช่น้ำที่ผสมกับผงซักฟอกอีก 10 นาทีค่ะ ดูจากภาพได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ใช้แปรงซักผ้าขัดกระเป๋าให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นล้างด้วยน้ำเปล่า 2 น้ำนะคะ แล้วนำไปตากแดดให้แห้งนะคะ เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆได้เรียนแล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำงานที่มอบหมายกันบ้างนะคะ งานที่มอบหมายนะคะ เด็กๆดูใบงานที่ 4 นะคะ ชุดที่ 4 นะคะ ให้นักเรียนทำความสะอาดและจัดกระเป๋านักเรียนแล้วตอบคำถามนะคะ คำถามนะคะจะมีอยู่ 2 ช่วงนะคะ คือขั้นตอนการจัดกระเป๋ากับขั้นตอนการทำความสะอาดกระเป๋านะคะ ให้เด็กๆกลับไปทำกันนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะทำได้นะคะ ถ้าทำไม่ได้ก็กลับไปดูคลิปที่คุณครูเปิดตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ สำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย